สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า อีกครั้งค่ะ แล้วในวันนี้นะคะ เราจะเรียนในหัวข้อเรื่องการเขียนเรื่องเชิงจินตนาการกันค่ะ การเขียนเชิงจินตนาการ คือความเรียงที่เรียบเรียงถ้อยคำตามความคิดคำนึง ความคิดฝัน ความคิดแปลกใหม่ ที่เชื่อมโยงกับประสบการณ์เดิมของตน และถ่ายทอดให้ผู้อื่นเข้าใจ วิธีการเขียนเรื่องเชิงจินตนาการ หนึ่ง กำหนดเรื่องที่จะเขียน สอง คิดสร้างภาพและขยายความคิดให้กว้างไกล สาม จดบันทึกสิ่งที่คิดรวบรวมไว้ สี่ จัดลำดับเรื่องเป็นหัวข้อ ห้า วางผังโครงเรื่อง ตัวละคร เหตุการณ์ สถานที่ การกระทำ ผลของการกระทำ และข้อคิด หก เขียนเป็นโครงร่างเพื่อสื่อให้ผู้อ่านเข้าใจได้ตามจินตนาการ และ เจ็ด ปรับปรุงแก้ไข เพิ่มเติม ให้เป็นงานเขียนที่สมบูรณ์ค่ะ และหากนักเรียนยังไม่ค่อยเข้าใจนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะอธิบายเพิ่มเติมให้ค่ะ สิ่งที่จะต้องปฏิบัตินะคะ เมื่อนักเรียนต้องการที่จะเขียนเรื่องจากจินตนาการ ขั้นตอนแรกก็คือ นักเรียนจะต้องเลือกเรื่องที่นักเรียนจะเขียนก่อนค่ะ ว่านักเรียนเนี่ยสนใจหรือชอบแนวใดนะคะ ต้องการให้ตัวละครในเรื่องเนี่ยดำเนินไปในแนวใด อยากฝากข้อคิดใดให้แก่ผู้อ่าน ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็คือขั้นตอนการค้นคว้า เมื่อนักเรียนได้เลือกเรื่องที่นักเรียนจะเขียนแล้วเนี่ย นักเรียนก็จะต้องค้นคว้าหาข้อมูลต่างๆที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่นักเรียนจะเขียนนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นการค้นคว้าจากในหนังสือ ในอินเทอร์เน็ต หรือว่าเป็นการสอบถามจากผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ หลังจากค้นคว้าหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องที่จะเขียนแล้วเนี่ย นักเรียนก็จะต้องมาวางโครงเรื่อง ซึ่งการวางโครงเรื่องหรือหรือว่าการเขียนแผนภาพโครงเรื่องเนี่ย เราได้เรียนกันไปแล้วในสัปดาห์ที่แล้วใช่ไหมคะ ก็คือจะเป็นการวางโครงเรื่องให้ชัดเจน โดยสร้างจินตนาการในสิ่งที่ นักเรียนได้ไปศึกษาค้นคว้ามา หรือจากประสบการณ์เดิมที่นักเรียนมีอยู่แล้วก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ต่อไปเป็นการใช้ภาษานะคะ ในงานเขียนเรื่องจากจินตนาการของนักเรียน หรือไม่ว่าจะเป็นในงานเขียนใดก็แล้วแต่นะคะ การใช้ภาษาเนี่ยนักเรียนจะต้องใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องเหมาะสม ควรมีการใช้โวหารในการเขียน เพื่อที่ผู้อ่านเนี่ยจะได้มองเห็นภาพ และเกิดความรู้สึกคล้อยตามงานเขียนของนักเรียนด้วยค่ะ
รู้จักหลักในการเขียนกันไปแล้ว คราวนี้เรามาดูตัวอย่างในการเขียนเรื่องเชิงจินตนาการกันบ้างนะครับ กับนิทานเรื่องนางฟ้าในป่าใหญ่ครับ นานมาแล้วในป่าใหญ่แห่งหนึ่ง มีนางฟ้าองค์หนึ่งอาศัยอยู่ เธอเป็นผู้ที่มีน้ำใจดีงามมาก แต่เธอไม่ค่อยระมัดระวังในการทำสิ่งใดๆ วันหนึ่ง นางฟ้าได้ทำน้ำยาเคมีไว้โดยที่ไม่ได้เปิดฝาหม้อ จากนั้นเธอก็ไปที่เครื่องคอมพิวเตอร์ แล้วตรวจว่าเพื่อนของเธอที่อยู่ที่ชายทะเลส่งข้อความตอบกลับมาหรือเปล่า พบว่าเพื่อนของเธอได้ชวนเธอไปเที่ยวทะเล นางฟ้าดีใจมาก จึงรีบจัดกระเป๋าและเดินทางไปทะเล เมื่อไปถึง เธอก็ลงเดินบนหาดทรายขาวสวย แล้วเธอก็เก็บหอยที่มีลวดลายสวยงามมากมาได้ตัวหนึ่ง เธอรักเจ้าหอยตัวนี้มาก เมื่อเธอกลับจากทะเลมาบ้านเธอ ก็พบว่าบ้านของเธอได้หายไปแล้ว เธอจึงนึกขึ้นมาได้ว่า เธอลืมเปิดฝาหม้อของน้ำยาเคมี ทำให้น้ำล้นออกมา มดที่เดินผ่านไปมาแถวนั้นมาบอกนางฟ้าว่า พวกมันได้พยายามที่จะเปิดฝาหม้อแล้ว แต่เปิดไม่สำเร็จ นางฟ้าขอบใจพวกมดที่ช่วยเธอ แม้ว่าพวกมันจะทำไม่สำเร็จก็ตาม จากนั้นเธอก็ได้เนรมิตบ้านหลังใหม่ขึ้นมา และชวนพวกมดมางานเลี้ยงขอบคุณ และพวกมดกับนางฟ้าก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันตลอดมา
และข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้ก็คือ หนึ่ง ความประมาทจะนำมาซึ่งความเดือดร้อน สอง เราควรมีน้ำใจช่วยเหลือเกื้อกูลกัน สาม เราควรตอบแทนผู้ที่ทำดีต่อเรา
หลังจากที่ได้ดูตัวอย่างกันไปแล้วนะคะ ต่อไปก็ถึงคราวที่นักเรียนจะต้องลงมือทำด้วยตัวเองบ้างแล้วค่ะ ที่เห็นอยู่บนหน้าจอนี้นะคะ จะเป็นงานที่นักเรียนจะได้ทำในวันนี้ค่ะ ซึ่งก่อนอื่นเลย ไม่ว่าจะทำงานอะไรก็แล้วแต่นะคะ จะต้องอ่านคำชี้แจง ให้ครบถ้วน อ่านให้เข้าใจเสียก่อนนะคะ ซึ่งคำชี้แจงในงานนี้เขาบอกว่า ให้นักเรียนเขียนเรื่องตามจินตนาการในประเด็นชีวิตต้องเปลี่ยนลดเสี่ยงโควิด สิบเก้า นะคะ คำว่าเขียนในประเด็นนี้ก็คือ ไม่ได้หมายความว่านักเรียนจะต้องตั้งชื่อเรื่องชื่อนี้นะคะ ชื่อเรื่องให้นักเรียน ตั้งใหม่เอง แต่อันนี้คือเหมือนเขา เลือกเรื่องให้นักเรียนแล้วนั่นเองนะคะ ว่าจะต้องเขียนให้อยู่ในกรอบในประเด็นนี้ นะคะ ส่วนชื่อเรื่องนักเรียนจะตั้งยังไงก็ได้ ยกตัวอย่าง คุณครูยกตัวอย่างนะคะ สวมหน้ากากงดใกล้ชิด ลดโควิด สิบเก้า อ่า อันนี้เป็นตัวอย่างที่คุณครู พูดให้ฟังเนาะ นักเรียนก็ลองไปคิดดูเองว่า เอ๊ะ เราจะตั้งชื่อเรื่องไงดีนะ นะคะ ถ้า เขียนชื่อเรื่องเป็นคำคล้องจองก็จะทำให้เป็นยังไงคะ ฟังแล้วไพเราะนั่นเองนะคะ อ่ะ คำชี้แจงต่อไป ด้วยตัวบรรจงครึ่งบรรทัด อ่า นะคะ ความยาว เก้าถึงสิบ บรรทัด หมายความว่ายังไง หมายความว่า นักเรียนจะต้องเขียนให้ได้ เก้า บรรทัด แต่ไม่เกิน สิบ บรรทัด นะคะ งงไหม นะคะ ก็คือห้ามต่ำกว่า เก้า นั่นเองนะคะ หนึ่งถึงแปด ไม่ได้นะคะ จะโดนหักคะแนนเนาะนะคะ หรือถ้าเกิน สิบ ไปนะคะ เขาก็จะไม่นับคะแนนให้นักเรียนนั่นเองนะคะ ก็เขียนให้ได้อยู่ประมาณ เก้าถึงสิบ บรรทัด เพราะฉะนั้นใน สิบ บรรทัดเนี้ย ให้นักเรียนวางแผนไว้ก่อนเลยว่า ในส่วนต้นเรื่องนะคะ ส่วนนำเลย เหมือนเราเราเล่านิทานอะเนาะนะคะ การละครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย เราจะเขียนกี่บรรทัดในส่วนนำ นะคะ ส่วนเนื้อเรื่องตรงกลางก็อาจจะมีเยอะหน่อยนะคะ อาจจะมีเยอะหน่อยนะคะ แล้วก็ตอนสุดท้ายตอนสรุป นะคะ ที่เราเราดูละครแล้วมันจบแบบเป็นไง พระเอกนางเอกจบแบบมีความสุขเจ้าหญิงเจ้าชายอย่างนี้นะคะ ก็วางแผนไว้ว่าส่วนนำส่วนเนื้อเรื่องส่วนสรุปนักเรียนจะเขียนอย่างไรให้ได้อยู่ใน สิบ บรรทัด นะคะ และ คำชี้แจงสุดท้ายคืออะไร และตั้งชื่อเรื่องให้เหมาะสม นะคะ หมายความว่าเป็นยังไงนะคะ นักเรียนเขียนเรื่องอะไร ก็ตั้งชื่อเรื่องให้มันเหมาะสมกับเรื่องที่หนูเขียนด้วยนะคะลูกนะคะ ไม่ใช่สมมติหนูเขียนนิทานเรื่องกระต่ายกับเต่าอย่างเงี้ย แต่หนูไปตั้งชื่อเรื่องว่า แมวกับสุนัข นะคะ อันนี้ก็ไม่ได้นะคะ ไม่ไม่เหมาะสมไม่เข้ากันนั่นเองนะคะ ในคำชี้แจงนี้เขาบอกว่าใช้เวลา ยี่สิบ นาทีเนาะ แต่วันนี้คุณครูใจดีนะคะ คุณครูให้เวลานักเรียน ทำส่งได้เลยนะคะ ครึ่งวันบ่ายสามารถใช้เวลาหลายชั่วโมงในการคิดจินตนาการนะคะ หาข้อมูลแล้วก็มาเขียนงานเขียนของนักเรียนได้เลยนะคะ เน้นย้ำเนาะ ใช้ภาษาไทยให้ถูกนะคะ แล้วก็ดูลายมือให้ดีด้วยนะคะ เขียนให้เรียบร้อยสะอาดนะคะ แล้วก็นะคะ งานนี้นอกจากจะเป็นคะแนนเก็บของนักเรียนแล้วเนาะนะคะ ก็จะเป็นคะแนนอ่านเขียนให้นักเรียนด้วยนะคะ ตอนท้ายเทอมเดี๋ยวคุณครูก็จะเอาไป ไปบวกคะแนนตรงนั้นให้นะคะ เพราะฉะนั้นตั้งใจทำให้ดีนะคะ ฝึกเขียนด้วยตนเองเนาะ นะคะ และในวันนี้นะคะ เวลาในการเรียนวิชาภาษาไทยก็ได้หมดลงแล้วนะคะ อย่าลืมใช้เวลาว่างนะคะ ช่วงครึ่งวันทำงานเขียนของคุณครูให้เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราจะได้ไม่มีงานเป็นดินพอกหางหมูเนาะนะคะ แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนหน้านะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ